ในฐานะที่คุณเป็นลูกจ้างต่างชาติในแคนาดาที่มีใบอนุญาตทำงานแบบเจาะจงนายจ้าง งานที่คุณทำมีความสำคัญ คุณช่วยให้ธุรกิจของเราเติบโต คุณควรได้ทำงานในสถานที่ปลอดภัยและมีสุขลักษณะที่ดี และคุณต้องได้รับการปฏิบัติอย่างให้เกียรติ แต่ถ้าคุณถูกปฏิบัติอย่างไม่เหมาะสมในที่ทำงาน หรืออยู่ในสถานการณ์ที่โดนดูถูกเหยียดหยามในงานที่ทำ คุณอาจได้รับสิทธิ์ให้มีใบอนุญาตทำงานแบบเปิดสำหรับลูกจ้างที่มีความเสี่ยง ใบอนุญาตทำงานนี้จะช่วยให้คุณออกไปจากสถานการณ์นั้น และได้หางานทำใหม่กับนายจ้างคนใหม่ คุณไม่ต้องกังวลในขณะที่คำร้องของคุณอยู่ระหว่างการพิจารณา เราจะไม่ติดต่อกับนายจ้างคนปัจจุบันของคุณ ไม่มีค่าธรรมเนียมสำหรับคำร้องนี้ ก่อนอื่น คุณจะต้องกรอกรายละเอียดเกี่ยวกับตัวคุณบนคำร้องใบอนุญาตทำงานทางออนไลน์ แล้วถึงจะตอบคำถามเกี่ยวกับการถูกล่วงละเมิด เมื่อคุณกรอกคำร้องออนไลน์แล้ว คุณจะต้องแนบจดหมายอธิบายสิ่งที่คุณประสบมาให้เราทราบ รวมทั้งหลักฐานต่างๆที่คุณคิดว่าสำคัญ หากต้องการรายละเอียดประเภทของหลักฐานที่ต้องแนบมา ดูได้ที่ canada dot ca forward slash vulnerable dash foreign dash workers หลังจากที่ได้รับคำร้องของคุณแล้ว คำร้องนี้จะอยู่ในลำดับต้นๆในการดำเนินการพิจารณา หากเราต้องการข้อมูลเพิ่มเติม เราจะขอสัมภาษณ์คุณเป็นการส่วนตัว ถ้าคำร้องของคุณได้รับการอนุมัติแล้ว คุณสามารถหางานใหม่ได้ ส่วนสมาชิกครอบครัวที่ติดตามคุณมาแคนาดา และบรรลุนิติภาวะแล้ว อาจได้รับสิทธิ์ให้มีใบอนุญาตทำงานแบบเปิดด้วย โปรดทราบว่า ถ้าคำร้องของคุณได้รับการอนุมัติแล้ว เราจะทำการสอบสวนนายจ้างคนก่อนของคุณ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราได้จากการสอบสวน นายจ้างคนนั้นอาจถูกปรับ หรือถูกห้ามไม่ให้ว่าจ้างลูกจ้างต่างชาติอื่นๆอีก ถ้าคำร้องของคุณไม่ได้รับการอนุมัติ เราจะไม่แจ้งนายจ้างของคุณว่าคุณได้ยื่นคำร้องนี้เข้ามา ในฐานะลูกจ้างต่างชาติในแคนาดา สิทธิของคุณได้รับการคุ้มครอง หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับใบอนุญาตทำงานแบบเปิด ดูรายละเอียดได้ที่ canada dot ca forward slash vulnerable dash foreign dash workers.